สวัสดีครับแอดมินยีนจากเพจ Y F นะครับวันนี้ ก็หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปนานนะเนื่องจากหลายๆอย่างนะครับผม แอดมินยีนเลิกด้วยนะเลิกไปช่วงหนึ่งนะครับผมเนื่องจาก ปัญหาหลายๆอย่างนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่องทางการหา อุปกรณ์ที่มารีวิวอ่ะมันยากเว้ยเพราะว่ากลุ่มต่างๆกลุ่มใหญ่ๆก็ได้ปิดไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็น กลุ่มที่ผมรีวิวช่วงแรกๆอ่ะยุทธยาบางนาเนี่ยโอ้โหกระจุยกระจายมากเลยนะ ก็ คลิปหลังสุดที่เพิ่งลงไปนะก็ปีกว่ายึดเป็ดนี่ก็กะเราลงใหม่ไงมันขี้เกียจตัดด้วยแหละที่ปัญหานะ ก็รุ่นพี่เขาบอกว่า เอ็ม วี ซี เอ็ม วี ซี เขาบอกว่า ไอ้กี้มันเนี่ยพานพูดเนี่ยเฮ้ยมาทำคลิปอะไรไม่บอกโอเค เราอยากมีแรงกำลังใจในการทำงานแล้วก็เลยเออพี่โอเคโอเคอยากทำก็อยากทำ เขาเลยให้มาอย่างหนึ่งนะ ตามสโลแกนของช่องเราเลยบุหรี่ฟ้ามือสองนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมรับหน้าประมาณห้าสิบเมลีนะห้าสิบเมลีเองนะ จริง เซตแบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะจะเป็นเดี๋ยวผมให้ดูรีวิวไอ้ตัวนี้เป็นตัวแรด้วยนะบอกเลยหายากสัตว์เลย หายากสัตว์เลยแล้วคือผมไปบ้านแกไง ผมก็เลยไปรื้อไงรื้อไปรื้อมาบอก เลยเจอก็เอาไปเลยก็เลย ได้มาถูกนะบอกเลยนะมันถูกจัดเลยผมเอามาสองกล่องเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะ มาเข้าหัวเรื่องเลยบุหรี่ฟ้ามือสองไป ตัดไปที่โต๊ะผมเลยว่าว่าจะมาดูว่าผมได้ตัวไหนมาบอกย้ำว่าตัวนี้แม่งแรสัสสัส จริง ผมเพิ่งหาเจอเมื่อกี้หายไปสัตว์แรไหมล่ะหายากจัดเลยหยอกปะ
เอาล่ะครับมา ถึงโต๊ะผมนะมาดูกันมันก็จะเป็น ตัวที่ได้มันจะเป็น pico นะตัวนี้นี่ สติกเกอร์ติดอยู่เลย pico ถาดสองก้อนนะที่ได้มาถูกเพราะว่าหนึ่งนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จอมันเสียเว้ยจอไม่เสียจอมันแค่ลางๆเว้ยแล้วคือตอนที่ เอ็น วี ซี อ่ะเขาเช็คอ่ะเขาเปิดไฟเช็คแล้ววันนั้นตอนที่พี่ไปบ้านเขาอ่ะพี่ปิดไฟเช็คเว้ยที่เห็นตัวเลขจางๆแต่ว่ามันกดจ่ายไฟได้เว้ยพี่ช่วงนั้นไม่มีกล่องดูดใช่ป่ะพี่เลยอ่าพี่ให้มาผมก็ปึ๊บปึ๊บสักพักก็บอกให้ไปสินน้ำใจสักร้อยนึงแม่นก็เลยให้ไปนะปึ๊บ มาใส่กับอะตอมนี้อะตอมนี้เป็นอะตอมซุดนะครับย้ำว่าซุดนั่นซุดแท้ไอ้เหี้ยไม่แท้ไงคือผมได้มาฟรีนะอะตอมนี้ผมได้มาฟรีนะดีไปเซ็ตเนี่ยผมให้เลย ถ้ามือหนึ่งนะอันนี้เปิดตัวอยู่พันสี่อะแต่ละสภาพอะที่จะไปซื้อมือสองก็สามสี่ร้อยอะได้อยู่อะ เปลี่ยนจออีกสามร้อยก็เป็นหกร้อยไป หกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบอันเนี้ยขายแน่นอนเลยสามร้อยห้าสิบเท่าไหร่ละพันหนึ่งเซ็ตเนี่ยแต่ผมได้มานะเว้ยไม่ถึงสองร้อยเลยเซ็ตเนี่ย จริง อ่ะแต่ผมไม่ได้รอตอนนี้นะเพราะว่าเชี่ยผมขี้เกียจใส่ลวดแม่งลวดมาใส่แล้วแต่ว่าขี้เกียจใส่สำลีไงผมนั่งโมมาแล้วมันจะปวดหัวมาแล้วนะ มาลองใส่กันดูนี่นะก็ใส่ ถ่านใส่เป็นถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองสองถ่านนะเอาแดงกับแดงนะ ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวปิดไฟนะปิดไฟดู เดี๋ยว นะ มันจะเป็นตัวเลขเล็กๆเว้ย เชี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขอ่ะ อันนั้นต้องเปิดใหม่ มันเห็นมันมันมืดจัดอ่ะเราต้องมืดจัดๆเลยอ่ะ ปึ๊บ แม่งมืดจัดๆเลยนะอันนี้จ่ายไฟเท่าไหร่ไปผมขอเช็คดู ต้องมืด นี่สี่สิบแล้วนี่ อันนี้อยู่จ่ายไฟมันสามเก้า อะตอมที่ลองเป็น อีคลิปนะครับ อีคลิปอีคลิปลองใส่อ่ะอีคลิปก็พอดีเลย ทรงแม่งกำลังดีเลย ไอ้สัตว์คนไม่ติดเชี่ย ผมว่าที่มันไม่ติดเพราะว่าพวกอะตอมมันอยู่ต่ำปะ อันนั้น นี่ว่าจบเลย แค่ลองไฟลองลองไฟนะลองไฟเฉยนะ เห็นไหม นี่ จบครับ แค่นี้พอ ซึ่งผมจะใส่กับตัวนี้ไว้เมื่อวานลองใส่ดูดดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะว่าได้มาแบบสภาพยับยับเยินเยินเลยนะ เนี่ย หล่อเลยอะ อะตอมสูตร ไป ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายรีวิวโลวงรีวิวอะไรนะเพราะว่าว้ากูรีวิวให้ดูเลย ไอ้เหี้ยผมขี้เกียจใส่สำลีว่ะ อ่าใส่ก็ใส่ใส่ก็ใส่เนี่ยคลิปยังขี้เกียจทำเลยใส่ มามาใส่กันตัวนี้ เปิ๊บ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 จบ อันนี้ขอลองดูไฟก่อนนะว่าไฟมาแรงแค่ไหน ไฟน่าจะสามสิบ สามสิบสามสิบห้าแล้วไม่เกินนี้สำลีเป็นบ้านฝ้ายนะจ๊ะ สำลีที่ใช้พี่ใช้เป็นบ้านฝ้ายนะ ไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้พอ
Two hours later.
ให้ลวดรู้ก่อนว่าเออน้ำยาจะไปแล้วนะกดทีนึงให้มันเปิดรูรูสำลีไว้ว่าให้มันให้แม่งซับเข้าใจ กดไปทีนึง มือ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  อันนี้จ่ายไฟเบาไปนะทำให้ลวดไม่ลั่นนะจ๊ะ แซบ ดู นะ มาเดี๋ยวพี่ดูให้ดู มาเขียนกล้องกล้องเอียงๆป่ะ เออเออแม่งเอียงไปอ่ะ มาลองดูนะ จ่ายไฟดี อร่อย <laughs> น้ำยานิกห้าเว้ยผมถึงเวฟบ่อยไม่ได้เพราะแม่งเมามึน เอาล่ะ ก็ นานๆทีลงคลิปประมาณนี้แหละแอดยินยังไม่รู้จะลงอะไร อี พี แต่ตัวนี้จะมีโพสต์รูปตามเพจนะก็ติดตามได้นะ เพจอยู่ใต้ลิงก์ description นะ อยู่ในคอมเมนต์แหละเออไปหาดู เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆหัดจะเนี่ยจะลงคลิปแบบเรื่อยๆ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 ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ขอโทษผู้ติดตามสามหมื่นนะ สามหมื่นคน มันใกล้ครบแล้วอีกสองหมื่นกว่ามันครบแล้วครับ ขอบคุณนะครับสองร้อยคนที่ยังติดตามอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยว ตามจริง อี พี นี้แม่งอยากรีวิวขอ อี พี หน้าดีกว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอะตอมที่ใช้ที่แม่งใส่ไม่ติดเพราะว่าขั้วมันต่ำไงเข้าใจปะกล่องแม่งนานอายุมันนานเลยเว้ยดูสภาพกล่องแม่งก็รู้แบบ ดูดิ แต่แบบเรามาถึงขั้นที่แบบ เข้าใจ เราไม่สี่แล้วไง ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ YouTube Y F บุหรี่ฟ้า แฮนด์ทูเย่มือสอง ก็เดี๋ยวอยากได้ช่องทางการหาของจากไหนนะเยอะเลยนะใน Facebook ลองหาดูกลุ่มอยากขายกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ กลุ่มนั่นอะไรแต่เขาจะคัดคนนะครับผม ไปละ เจอกัน